สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ คนไทยไม่ทนแล้วผุดแคมเปญห้ามซื้อลิขสิทธิ์ซีเกมกัมพูชา จากกรณีที่ประเทศกัมพูชาเจ้าภาพการแข่งขันมหกรรมซีเกม 2023 เรียกค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดจากประเทศไทยเป็นมูลค่าสูงสุดในจำนวนชาติอาเซียน โดยคาดว่าอาจมีตัวเลขถึง 24 ล้านบาท ทั้งที่รายการนี้ไม่เคยมีค่าลิขสิทธิ์ มีเพียงค่าธรรมเนียมเล็กน้อย โดยที่ผ่านมาชาวโลกออนไลน์ในประเทศไทยต่างแสดงความไม่พอใจต่อการจัดการของกัมพูชา เจ้าภาพซีเกมครั้งนี้เนื่องจากมองว่าเอาเปรียบชาติสมาชิกอาเซียน การหั่นกีฬาสากลออกและบรรจุกีฬาต่อสู้รวมถึงกีฬาพื้นบ้านจำนวนมาก การชิงเหรียญทองที่มีมากถึง 608 เหรียญมากที่สุดในประวัติศาสตร์ซีเกม ชนิดกีฬาบางรายการไม่ให้ชาติอื่นๆเข้าแข่งขัน การนำมวยออกจากซีเกมพร้อมใช้ชื่อกุนขแมร์ซึ่งเป็นกีฬาประจำชาติของตนแทน และจากประเด็นล่าสุดที่มีการเรียกร้องค่าลิขสิทธิ์จากรายการซีเกมจากประเทศไทยแพงสุดขณะที่มีการถ่ายทอดสดแค่เพียง 16 ชนิดกีฬา จนนำไปสู่การที่ชาวเน็ตไทยได้สร้างแคมเปญบนเว็บไซต์ change.org พร้อมข้อความเรียกร้องรัฐบาลและภาคเอกชนงดซื้อลิขสิทธิ์กีฬาซีเกม 2023 ในราคาแพงกว่าทุกชาติอาเซียน ทั้งนี้มีชาวเน็ตต่างมาลงชื่อร่วมแคมเปญพร้อมแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิ จะให้ประเทศเราโดนเอาเปรียบไม่ได้ ไม่สนับสนุนพวกปล้นวัฒนธรรม ควรจะนำเงินมาใช้พัฒนากีฬาในประเทศดีกว่า จะเอาเงินไปให้เขาทำไม ขนาดยังไม่ทันแข่งก็โกงขนาดนี้ ไม่ต้องไปดูถ้าจะเอาเปรียบไทยขนาดนี้ เลือกปฏิบัติกับไทยชัดเจน คนประเทศนี้ต้องรีบดัดนิสัยขอทานจนเคยตัว แพงเกินไป กีฬาไม่มีมาตรฐานสากล ใครซื้อมาโกรธ เรียกร้องรัฐบาลและภาคเอกชนงดซื้อลิขสิทธิ์กีฬาซีเกมส์ 2023 ในราคาแพงกว่าทุกชาติอาเซียน ส่วนทางด้านของอาจารย์เดชานฤนาถได้มีการเขียนบทความ ที่ได้มีการแกะเนื้อหาเพลงชาติเขมร โดยได้เขียนบทความที่ว่า กูจะเล่าเรื่องให้พวกมึงฟังว่า ทำไมประเทศของพวกมึงถึงได้ล้าสมัย และถึงได้มีคนทั้งประเทศถึงได้โง่กันมาก บางส่วนบางตอนที่ผมได้พูดกับแรงงานเขมรก่อนที่จะเตรียมส่งพวกเขากลับบ้านและให้เขากลับนำไปคิดใหม่ และคิดตามในสิ่งที่ผมพูดให้พวกเขาฟัง ในตอนแรกแรงงานเขมรที่มีนิสัยที่น่ารักพวกนี้ ยังสงสัยในคำพูดของผมอย่างมากว่า เหตุใดผมถึงได้กล่าวคำที่ไม่สุภาพต่อคนในประเทศของเขา ผมจึงตอบว่าเพราะเพลงชาติของพวกมึงไงมันล้าสมัยที่ฝังลึกให้คนในชาติเชื่อในสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ และมันล้าสมัยและมันไม่มีอยู่จริง กูจะเริ่มวิเคราะห์และแปลเพลงชาติของพวกมึงเป็นภาษาพูดให้พวกมึงฟังและพวกมึงลองมาวิเคราะห์เพลงชาติของมึงไปพร้อมๆกับกูนะ แต่กูจะให้พวกมึงแปลความหมายที่เป็นภาษาไทยและพวกมึงก็เข้าใจความหมายของภาษาไทยที่ดีมากอยู่แล้ว เพราะพวกมึงมาอยู่เมืองไทยกันนานมากแล้ว และพูดฟังภาษาไทยเข้าใจกันหมด งั้นมาฟังความหมายของเพลงชาติของพวกมึงนะ เริ่มจากท่อนแรกเลยนะ 1. ขอเหล่าเทวดารักษาพระมหากษัตริย์ของเรา ให้รุ่งเรืองโดยชัยมงคล ให้สิริสวัสดี เหล่าข้าพระองค์ขอพำนักใต้ร่มพระบารมี แล้วพวกมึงคิดว่าพระมหากษัตริย์มึงทุกวันนี้มีความสุขดีอยู่ไหม กูเห็นความจริงว่าปัจจุบันมีแต่ตระกูลของฮุนเซนมันมีอำนาจเหนืออำนาจพระมหากษัตริย์ของพวกเองหมด กษัตริย์หลายคนล้วนหนีภัยไปอยู่ต่างประเทศกันหมดแถมยังถูกบังคับให้ลงมาเล่นการเมืองเพื่อแข่งวาสนากับประชาชนธรรมดาสามัญอีก แถมลูกพี่และผู้นำของพวกเองในปัจจุบันยังถลึงบีบบังคับให้ประชาชน เรียกขานตนเองมียศถึงสมเด็จ ที่เปรียบเสมือนเป็นหล่อเนื้อพระมหากษัตริย์ ทั้งที่ชาติกำเนิดล้วนมาจากชาวบ้านชาวนาธรรมดาคนหนึ่งแค่นั้นเอง 2. ในพระนรบดี วงกษัตริย์ผู้สร้างปราสาทหิน ครอบครองแดนเขมรโบราณ เถกิ่งรุ่งเรืองปราสาทศิลา ซ่อนอยู่กลางไผ่ ควรคำนึงหวนให้นึกถึงยศศักดิ์มหานคร ผมพูดว่าพวกมึงไม่ตลกในเพลงชาติของมึงในท่อนนี้หรอ ที่กล่าวถึงปราสาทหิน มีกษัตริย์ผู้สร้าง และครอบครองดินแดนเขมรมานานแล้ว เพลงชาติก็บอกชัดเจนมากในท่อนนี้ แต่ผู้นำปัจจุบันกลับปลูกฝังความเชื่อ ว่าเขมรเป็นผู้สร้างปราสาทหินขึ้นมา แต่ความจริงคนที่สร้างปราสาทหินขึ้นมาก็คือ พราหมณ์ฮินดู ชาวทมิฬจากประเทศอินเดียที่ชื่อว่าพระเจ้าสุริยะชัยวรมัน ชื่อชัยวรมัน มันก็เป็นชื่อถูกตั้งขึ้นมาจากพราหมณ์ฮินดูทั้งนั้น มึงลองหลับตานึกดูสิว่า มีทาสเขมรคนไหนบ้างในบ้านเมืองของเองที่มีชื่อว่าชัยวรมัน ในประเทศของพวกมึง และชื่อชัยวรมันก็ไม่มีความหมายอะไร ในภาษาเขมรด้วย และมึงจะต้องรับรู้ความจริงว่าอาณาจักรขอมหรือขอม ไม่ใช่ชนชาติเขมร แต่เป็นชนชาติทมิฬฮินดูผิวดำแดง และพวกเขาจับเอาทาสอย่างพวกเอง มาผสมพันธุ์เลยออกมาผิวดำปิดปีแบบนี้ ปัจจุบันจึงทำให้พวกเองออกมามีหน้ามีตา ที่มีประหลาดแบบนี้ ไม่เหมือนคนชนชาติเอเชียสักอย่าง แต่กูอยากรู้ว่าทำไมเพลงชาติของพวกมึงถึงพูดถึงปราสาทหินของมึง มันไปแอบซ่อนทำไมในป่า และเพลงชาติของเองก็เอามาพูดถึง หรือว่าบรรพบุรุษคนแต่งเพลงของพวกเองเกิดมาก็ไปเจอปราสาทหินแอบซ่อนในป่า และไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา และเพลงก็บอกเป็นในเอาไว้ว่าให้หวนคำนึงถึงยศศักดิ์มหานคร คงจะบอกเป็นใน ให้ชาวเขมรว่า ให้ไปศึกษาที่มาที่ไป ของปราสาทหินกันให้ดีๆหรือไม่ 3. ชาติเขมรดุจหิน ดำรงอยืนหยัดถาวร เราหวังซึ่งพรบุญวาสนา แต่การก่อนของกัมพูชา มหารัฐเกิดมาช้านานแล้ว คบวัดอาราม ลือแต่ศัพท์สำเนียงธรรม สวดโดยยินดี รำลึกคุณพุทธศาสนา จงเราเป็นผู้เชื่อมั่นแน่วแน่ตามแบบตายาย คงแต่เทวดา จะช่วยค้ำจุนบำรุงประโยชน์ให้แด่ประเทศเขมรเป็นมหานคร นี่ไงท่อนนี้ก็บอกและปลูกฝังชาวเขมรอย่างพวกเอง ให้เชื่อในหินจารึกไว้ในปราสาทอย่างเดียว ไม่ต้องไปดิ้นรนค้นหาความจริงใดๆอีก จงเชื่อตามที่ตายายของพวกเองเล่าขานกันมา แต่ถึงกระนั้นก็ตามก็ให้พวกเองและชาวเขมรสวดมนต์อ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า อย่าให้ชาวโลกรับรู้ความจริงว่าประวัติศาสตร์ชาวทาสเขมรนั้น มีแค่หินปราสาทที่หลบซ่อนอยู่ในป่าเท่านั้น ที่เราจะนำมาอ้างอิงความเป็นมหานครเขมรได้ แม้ว่าเราจะไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าใครเป็นผู้สร้างปราสาทหินนี้ขึ้นมาก็ตาม แต่บรรพบุรุษของพวกเราก็ได้ค้นพบมัน ซ่อนอยู่ในป่าโดยบังเอิญ